สุดสะแนนอาจารย์ อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนเออ ลำใส่แค้นในผู้เฒ่าฟังบัดนะ โอ้ยเพิ่นว่าหมอลำมีหยังคือหมอลำมาสั่นหมอลำก็อยากลำอยู่แม่ แต่ว่าเป็นหนีหลายบัดนี้ เป็นหนีจังเอาไว้ทัดใส่ปีนาก็ได้ได้เนาะ <laughs> ท่านได้ตายจากกันดอกเพ่งก็ได้ อ่อนซ่อน มนุษย์สมบัติคือสมบัติของมนุษย์สวรรค์สมบัติคือสมบัติของสวรรค์นิพพานสมบัติคือสมบัติของนิพพาน ใครอยากได้ให้สร้างเอาทำเอาเพื่อนจังบาโลภะโทสะโมหะขันติขันตาอดเด้อครับอดเด้ออย่ามีโลภอย่ามีโกรธอย่ามีหลงพระพุทธองค์กล่าวไว้ว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลคบคนสัวสิพาตัวยากจนใครอยากยากให้ประกันคน อยากสนละวนให้เอาเมียสอง อยากจองหองให้เรียนกฎหมายอยากชิบหายเล่นไพ่แท่งโปง กินเบิ่งดูกินสุราอย่าเมาลองเบิ่งดูจักปีสองปีแม่นสิมีแสนมีมันลดเคียงคอนลอน บ่มี เสมอ แม่นได้เลขตัวใดน้ออีแม่เอ้ยโอ้ยเหลืออีแม่ข่อยผู้เดียวนั่งอยู่หั่นนะโอ้หลายคนอยู่บนหลายเถ่าอยู่หนึ่งเถ่าสองสามสี่ห้าเถ่า ทั้งคน เอาละจังสั้นละแม่ใหญ่เอ้ยเพิ่นว่าคนของเขาเกิดมามันยากแม่ใหญ่ยากน้ำดังน้ำปากน้ำหูน้ำตาน้ำแข้งน้ำขาร่างกายถูกส่วนเด้อย่าแม่บ่มีแนวสิมวนดอกจากมีงานอยากน้ำลูกน้ำหลานงัวควายสร้างมาอยากน้ำเสือน้ำผ้าสินนุ่งของถือน้ำตีนน้ำมือเข่าของต่างๆอยากนั่นเด้อละบ่มียามบางซื้อว่าเป็นคนจักว่าสนละบนแนวใดสันแหน่ไผเป็นพ่อเป็นแม่แห่งยากเอาสายากนั่นเด้อละบ่มีเวลาเศร้าแห่งพักผ่อนตะลุกจากบอนมือเศร้าทำงานเหตุเพื่อนลูกเพื่อนหลานเลี้ยงศพเลี้ยงปากคันละบ่มีก็ยากเข้าน้ำซ้ำผาห้องละว่ายากนำหน้ายากไถยากคาดเกิดเป็นคนเด้อละแม่นบ่ขาดความอยากมันไหลบ่ว่าแต่หญิงชายเฒ่าหลายยายแก่ลูกนั่นเด้อละก็อยากนำแม่ให้แอวกินนมส่วนผู้เฒ่าเด้อละก็อยากสมหวดให้หนึ่งเขาเป็นหมอลำเด้อละก็อยากเป่าลังเทือลงก่อนอันเป็นคู่เด้อก็อยากสอนลงเรียนเด็กน้อยอยากนั่นเด้อเอาสาละบ่คอยส่วนได้เงินเดือนในอำเภอนั้นก็อยากเขียนลายเส้นต่างๆโอ้ยนั่นนานั่นละนั่นนะสร้างนั่นเด้อละก็อยากก็สร้างตีเล็กตีของเก๊กก็อยากไขของคนเที่ยวไปซื้อบ่มีอยู่ซื้อซื้อหมดมือหมดวันแก้วละก็อยากคือกันขายชงขายเชื่อบ่มีเท่าจักเถื่อมือใดกันได้เด้อย่าแม่บ่มีแนวสำบายนอนกินนอนขี่ผู้ใดติดหนีแห่งอยากเอาสาขายหอดให้หอดหน้าเฮือนสันบอนอยู่เอาไว้ใส่กับว่าโคเงินดอกมันไหล ยากบ่หมอลำติงหน่อย เกิดมาเป็นคนนี่ยากหลายอันหลายแนว ยากน้ำเงินน้ำคำยากหาเงินบ่คือกันพี่น้องขยันบ่มีขีทีบ่ยั่งแขนยาวสาวใดสาวเอาผู้โกงมิตรรวยผู้ซวยแห่งถูกต่อเบาเรื่องคนเถ่าพอละมันบ่คือกันพอสมัยทุกวันคนเฮามันเปลี่ยนการหาเงินละกะเลียนหาบ่คือกันผู้ลังคนก็ชอบกันพนันไฮโลเบี้ยโบกย่ามดวงดีก็โชคเล่นไพ่ไฮโลยามเสียเงินกับโมโหกลับมาเมียดาวะ ผู้ลังคนเขาทาหาใครไปขายติดใส่เครื่องขยายกับไปขายหลายอย่างเขาหมู่บ้านต่างๆเสียงเบาดังดังแม่ไข่ไก่ครับไข่ไก่หอมแดงพริกแห้งกระเทียมเจ็ดโลลอยครับเจ็ดโลลอยว่าสั่นมีบ่แม่ทางดี บ่มีเป็นบ่ มีแต่สามโลลอยจ้ะ <laughs> นี่ก็นับบ่ค่อยขายได้ขายดีเขาหมู่บ้านนั่นที่จักว่าขายหยังแหน่อยากกินหยังเถ่าแม่จัดทรงสบายผลไม้ก็หลายจอดขายน้ำทรงแตงโมแดงองตรงสิบบาทส้นเอาเบ้าไปแหน่ละก็เศร้าจอดขายน้ำหมูนี่ก็นับว่าครูจักว่ารถขายหยังว่าท่านโดนกระดังเสียงมาบอนบอนแม่ลูกเต้าเราอ้อนอุ้มลูกขึ้นมาฟังเสียงรถแก่หมาเว้าบ่คือหมูเพราะว่าหมามันอยู่ทั้งรถกัดกันผู้เบานี่ก็สำคัญทั้งหมาก็ห้องแม่เบ้าก็เบ้าคล้องคองทั้งเป็นไตอยากหัวตะกี้ดอก คู่แรกมาครับคู่แรกมามากัดเป็ดมากัดไก่มาหน่อยมาใหญ่มาแดงมาดำมากินข้าวมากินห้ำมาดุมาให้มาขี้ไล่มาบ่คำบ่คุณคู่แรกมาครับคู่แรกมาอันตะบักลาเป็นเด็กน้อยบุญดอกแม่ได้ยินอยู่เดี๋ยวนี้บ่ได้ยิน เพราะว่ามีกฎหมายคุ้มครองหมา เออเบาเรื่องยากหลายอันหลายแนวเบาหลายใหญ่ห้างอาจารย์หมอแค้นเออ ขี่ไหลมาบ่อยากเพิ่นว่าเบาหลายอันหลายแนว เบาเรื่องคนเกิดมายากหลายอันหลายแนว นี่แหละแม่คนเฮาเกิดมาบ่คือกันขยันบ่มีขี้ทีบ่ยั่งแม่นบ่หมอลำติงหน่อยบางหันแม่นลำบัดนี้แม่นเบา เบาแกมลำไปน้ำสลับสับเปลี่ยนกันไปเบาบ่มวนคือลำดอกแม่บ่ได้ฟ้อนใส่บ่ได้ย้อนใส่แม่นบ่แม่ คือนั่งอยู่ผู้เดียวโดดๆคือแถว เพิ่นว่าจังซี่ตัวแม่เพิ่นว่าหมอลำบ่เบาคือกินปนบ่มีผักหมอลำบ่เบาคือกินปนบ่มีผักตั้งแต่คนขาหักย่างไปก็คือย้อนเพิ่นว่าหมอลำบ่เบาคือนกเขาบ่เข้าคูคันแม่นคูบ่ห่าวโอ้ยคันได้ก็บ่ดัง เบาก็บ่เบาเรื่องอื่นเรื่องไก่ดอกแม่เบาเรื่องการลองการล่ำมือดีผู้ลังคนก็สงสัยว่าบ้านอยู่อูนอนหมอลำสุภชัยนนทลือชาอยู่บ้านใดเมืองใดหามีงานสิไปติดต่อจ้างใสคือนามสกุลนนทลือชาอยู่สารคามบ่ เป็นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ชุมพรนนทลือชาแต่ว่าบ้านอยู่โอนอนบักลาอยู่บ้านโคกลามบ้านโคกลามตำบลโคกลามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดเจ็ดบองเยี่ยมเศร้าเก่าแม่กันใด ผมสุภชัยคนนี้เป็นน้องใหม่ในวงการเป็นหมอลำบ่ทันนานพี่น้องเฮาบ่ทันหูลำมาดูพ่อไปได้ใครสนใจเชิญติดต่อไปเด้อพ่อไปเด้อแม่ไปแวะกินข้าวน้ำสาแล้วจังคอยมา ส่วนอาจารย์ผู้ขานั้นชื่อว่าชุมพร ชุมพร อ่อนซ่อนหลายเสียงลำหากมวนดีนอทานไผสงสารให้ไปแม่ให้ไปแม่เยี่ยมถามข่าว สุภชัยยังเป็นบ่าว ยังบ่มีครูสอนได้นอนกิ่งดอกคอมกันบอกไปหมดทุกสั้นพอและแม่ผู้ฟังลำบุญผมหลายสายผมยาวจังได้มานอลำลอง จังได้มาฉลองให้เป็นแรงใจให้ผมแน่ขอบพระคุณเด้อพ่อขอบพระคุณเด้อแม่ที่เมตตาผู้ข้ามาวันนี้จังแม่นอันดี ขอบคุณพวกน้องพี่พ่อแม่ผู้จัดงานได้เอาหลานมาล่ำซอยงานในวันนี้เป็นบุญคุณที่เหลือล้นผมสุภชัยได้มาห่วมมากินข้าวห่วมผ้ามากินผ้าห่วมถ้วยมากินกล้วยดอกห่วมบีมากินปีห่วมกาบมาอาบน้ำห่วมบังมาฟังลำมวนเสือนพี่น้องอยู่ต่างบ้านแขกไทยอื่นมาฟังลำอยู่ไกลๆได้มาทาน วานกุศลในวัน นี้ จง สุขีสุขกายสบายท่าน ขอบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิศทางขอวิงวอนเทพพระเจ้าเล่าเท วาให้คุณพ่อศรัทธาคุณแม่ศรัทธาท่านผู้ฟังจงสุขกายสบาย ใจ เบิ่งคนไหลมางานนี้ผมดีใจน้ำพ่อแม่ ปรบมือให้เจ้าภาพแน่ ขอบคุณขอบคุณแทนคณะเจ้าภาพพ่อเด้อครับผม ปรบมือให้หมอลำหมอแคนแน่เพื่อเป็นเกียรติในท่านในงานนี้ จงเจริญในงานนี้ จง เจริญโอ้ เอนอ โอเอง นา นี่ละแม่ นะครับบ้านอยู่อูนอนบักหลาอยู่บ้านโคกลามตำบลโคกลามอำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ดมีการมีงานไปติดต่อจ้างได้เด้อแม่เด้อนะครับมื้อนี้บุญหลายสายยาวลูกหลานหมอลองหมอลำได้มาซอยการซอยงานเป็นบุญอุทิศส่วนกุศลไปหาดวงวิญญาณของญาน้อยพ้นกำแหงนะครับเดินทางถึกแล้วแม่สร้างน้ำทำบุญเพิ่นว่าสาธุสาธุอรหันตาสัมมาสัมพุทธเจ้าเมตตาในชนทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งปวงสิริกนี้กายเว้นพระองค์ทรงนิพพานแล้วเพิ่นทำนายบอกไว้ว่า สองพันห้าร้อย ปีสิมีแนวเกิดขึ้นเมืองบ้านมนทลาย เหตุบุญไว้เด้อแม่เด้อผู้ใดเหตุบุญ เหตุจังใดดิเหตุให้กันบ่ได้สร้างน้ำทำบุญถือว่ามีบารมีสิบประการหนึ่งท่านสองศีลสามอเนกขมะสี่ปัญญาห้าวิริยะหกขันติเจ็ดสัจจะแปดอธิษฐานเก้าเมตตาสิบอุเบกขาได้นำพาส่วนบุญเนาะทำใบไผได้เรียนก็ควรหูดูทางธรรมจำใบแน่คือคุณพ่อคือคุณแม่มาฟังลำเมื่อนี้มาถึงที่ดอกความบุญ ตั้งที่ใจเจ้าอยาวนยาสมนมัวหมองไปตามคล้องพระองค์สอนบอนที่เฮาควรหูทำบุญดูหลายขืนสะสมกันไว้แน่มีความสุขกันต่อแม่ได้แก่บุญเลิศลาสีนำหน้าบัดหาตาย สุขสามอย่างนั้นนะไอ้เป็นตานายดอกคนเฮาหนึ่งกามมาสุขสุขด้วยกามรูปกินรสสัมผัสก็แม่นแท้สุขนั้นก็ด้วนตามสองย่านสุขสุขด้วยย่านสามนิพพานสุขสุขด้วยนิพพานคำว่านิพพานนี่ส่วนใหญ่คือทำบุญดอกแม่ยามเฮามองละหน้าตายส่วนบุญเราทำไปสิได้ไปทางใต้ทางใดก็แล้วแต่บุญสินำสวยอยู่สู้ข้างบ่ห่างเอิน ทำบุญเพิ่นบ่ห้ามดอกแม่แต่ทำบาปอย่าทำเลยคือในคืนวันนี้เพิ่นทำบุญหลายหาผู้ตายไปนั่นไหว้พระรับศีลแล้วถวายท่านเป็นการตอง กองบุญเฮายกไว้ขึ้นจอกอยกไว้ขึ้นจอกอเฮานั้นคอยว่าตามผู้ฟังเอ้ยโอ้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 เอนอ โอ้โอ้เองเอ้ยนะ นี่ละแม่การลองการล่ำยกสองต่อร่องกันเขามาหน้าหน้าจิตต่างจิตของคนมักบอกคือกันแม่นบ่แม่คนผู้หนึ่งมีจิตอยู่แปดสิบเก้าดวงเอาแท้เอาแน่เอานอนบ่ได้บางที่ก็เป็นพรหมบางอารมณ์ก็เป็นม่านบางอาการก็เป็นยักษ์เบิ่งคักๆกับคนเฮาสองขาโดเดย่างไปบ่เซ่ก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่แม่เพราะฉะนั้นแล้วผู้ข้าบ่หูอกหูใจพอหูใจแม่มักแบบใดขอมาได้เด้อแม่เด้อเมื่อนี้เอาเบิดสุแนวว่าเจ้าภาพเฮาเอาเบิดสุแนวขอเสียงปรบมือแน่ เอาอาจารย์หมอแค้นยาวใส่แค้นสะเกินสียาวๆให้นิทานในผู้เฒ่าฟังจักหน่อยหนึ่งเอายาว เต้นๆยาวๆใส่แค้น เอานิทานมาฝากอีแม่ทางจังหวัดมหาสารคาม ขอเสียงผู้เฒ่าหน้าเวทีเนี่ยนะ โอ้ยยังเหลืออยู่ <laughs> แม่นิทานมีหลายนิทานกาดำกาดอนแตงอ่อนแตงเขียวอรพินใจเดียวจำปาสีตนสีทนมโนรากาลเกตพระเวสสันดร เมื่อนี้มาแต่เมืองลอยเอ็ดเจ็ดปองเยี่ยมเศร้าเก่าแม่คันใด เอานิทานพระเวสสันดรมาฝากแม่กันแล้วกันเนาะแม่เนาะ พระเวสสันดรมีสิบสามกันดิแม่เอาเบิดสุกกันเลยบ่ แต่ว่าลำมาท่านใดๆเบิดทุกกันดอกขอถามจะถือ แกล้งพอดีสวัสดิเบิดสิบสามกัน เอามาที่แต้มกันแล้วกันครับมาฝากแม่ เอาหันนี้หันนี้ว่าจักก่อนเกี่ยวตอนต่อนางมาที่สองกันหาชาลีคักใจไล่แล้วมัดที่บ่เห็นแก้วคู่มันถึงครัวถึงครัวไอ้ถึงครัวทำละพระเวทบ่หูจ้าเบาจังใดแต่นางนัดไทยน้อยนอบนหาจักสิบไปสิบมาป้าดงละพงใหม่ท่านว่าเสือกินเหลือคือเราว่าเห็นห้อยลากว่านากินเหลือคือว่าเห็นห้อยแค่หรือแม่นเงือกปากแผลหรือแม่นแขบผักจงมาดึงเจ้าสวมบังมัดที่นั่งก่อนก็ว่าลงสู่ในสาพวกนั้นเดละห้าตำใบบัวเต้าเทวทวนลงมาที่งมหาหน่อยบุตรตาถึงครัวถามเราพระเวทบ่หูจ้าเบาทั้งใดแต่นั่งพบแลนได้อิดอ่อนพอแหงหมดกำลังตามหาเหงือไข่ไหลย้อยถึงละสวอยถึงลมคมน้ำตามป่าหมดปัญญาหันนี่มาที่น้อยส่วนตายโอยนั่นแล้วนั่นนานี่ละจะแม่นเคาะได้อุบาทแนวใดสองละกุมันมาเสียจากไปเข้านี่มาที่ไปหาเจ้าสันดอนถามเยกถามเยกเลยนั่นเด้อละว่าปากดีดีจ้าเบาตอนนั่งบัดนี้ขันธามางอกแตกสลบตายซ้ำซันแล้ว บัดนี้นางมาที่ขันหามางอกแตกสลบไตแม่ใหญ่ไว้ชีวาลงดินแผ่นปัตถพีเกินองค์พระราชาเจ้าสันดอนเอ๋ยโอ้ยพญาเวทเห็นเหตุการณ์ดังนี้ขันกลัวย่านวาสนานสะอาย นางมาที่สลบตายต่อหน้าองค์พระเวสสันดรเวสสันดรก็เลยว่ามัดที่เอ๋ยโอ้ย บ่สมควรเจ้าสีมาตายข้างกลางศาลาอยู่กลางป่ามัดที่เอ๋ยอันว่าพี่และน้องพงเสือกะบ่เมียง ตายอยู่ในป่านี้ไผสิเมียนกระดูกหลังเจ้านอมัดที่เอ๋ยตายอยู่ในป่านี้ไผสิฝังกระดูกข้างเจ้านอมัดที่เอ๋ยมีแต่นางกับอาไอแม่นไผนอสิมาสิมา สวย ตายบ่เจ็บป่วยไข้ มัดที่ใด ให้เต้าคืนโอ้ยมัดที่น้อยให้เต้าคืนเน่นอโอ้ยน้อ โอ้ย นา โอ้ยมาที่เอ่ยขันนั่งขึ้นเมื่อไตห้องประเสใส่กำบานปูพี่สิตกแต่งให้ป่าเม่นน้องเป็นอย่างดีนี่อีหยังเจ้ามาตายอยู่พี่เขตทินหิมพานเขตกันดานบ่มีคนเหตุจังใดสิทนใดขันนั่งขึ้นเมื่อตายห้องประเสใส่กำบานปูพี่สิเฮ็ดหูเกี่ยวขันลาย แต่ ใส่ กันลวงขันไล่แต่ ใส่กันล ยน้องโอ้ย นา แล้วไพ่บนพี่จักใส่ขั้นผาศาสตร์ บ่มีใครเทศมาให้เน้นหำแน่บ่ไม่ไง แล้วไพ่บนพี่จักใส่ขั้นผาศาสตร์กันดาดพี่จักแต้มไล่ลวงดวงปีพี่จักใส่สองฟ้ากำหนาพี่จักแต้มไล่บันมัดที่เอ่ย ขันกลางพี่จักแต้มหูบกินนาลีนาลอนเทียมคูหัวไก่โยกันเวหาหูบหนึ่งนั้นหูบหน้าข้ามาลวงเล่นเออหูบหนึ่งนั้นหูบเท้าขึ้นแตนแล่นไปมาหูบหนึ่งนั้นหูบคมขัดทัดนั้นโบกหวมพี่จักแต้มหูบไว้มาที่เอ่ยโบกไงพี่จักแต้มหูบสร้างสองตาบข้างพี่จักใส่ยันหงเออ พักตูโคงโอ้โอ้โอ้ ยพี่จักใส่ดอกผักแบนแป้นอัดนาพี่จักใส่ลายจีนตีนธรณีพี่จักแต้มหูบเทวดาถือธงชัยเรียลันดาด ตีนผาศาสตร์พี่จักแต้มหูบจักกวัดอินราชมากวยแก่งจำมอน คืนกะคืนมาถอนมัดที่เอ่ยโอ้ยคืนมาก่อนมัดที่เอ่ยคืนมาเป็นหมู่อายมัดที่น้อย อย่าสุดตายนั่นละนามัดที่เอ่ยอย่าสุดตายนั่นละนามัดที่เอ่ยโอ้ โอ้ยน้อโอ้ย นา ไปอาจารย์มาแค้นเท่ากัน ยาวกันแล้วกันครับ เอาลูกได้ไหมลูกฟ้อนน้ำกัน เออเอาแบบโบราณทั้งนั้น เอ้ยมาคือล่ำสมัยก่อนทำไมถือแป้นจังหน่อย ย้อนยุคจังหน่อยติงหน่อยบัดนะ มาใส่ของคนตีกันเขาเอาใส่แค้นเนี่ยนะ เอาอันนี้อันนี้ตอนนี้พระเบียดยังเน่าสู่วงโกดพวกเสนาไปเชิญเตาขึ้นเมื่อบานมิทหารถวยขาลเสนาพวกไปผ้าหลังจับแจงตะละพลลันเหมือนแสนเต็มละถนนหนาแน่นน้อยนุ่มซุ้มสาวเท่าละประชาชนขับบังติ่งยิ่งเต็นพากันจับเอาข้องถึงของกับคิงปีลานนาดฟาดของพศไปสุยแค้นทั้งบวกหนึ่งนันบาดแดนเสนาตบมือน้ำแจกกันกินเหล่าผงคนเถ่าเขาเดินออกก้อนออกก้อนทั้งพวกหนึ่งย้อนตามคนบอนเศร้าทั้งกินเหล่ากำหนึ่งนมสาวมือเศร้าจับจ้องกระเป็นปุ่มจับเอาข้องมาตีตุ่มมง ตุ่มมุงตุ่มมุงว่าตุ่มมุงตุ่มแล้วว่าตุ่มมุงตุ่มปฏิแล้วว่าเราไปโอยนั่นเดียวจะมีหมูไม่เดียระดาษเป็นแถวแนวเฟืองไฟหมูลิงมันเต้นเห็นคนแล้วพากันแตกเตือนเสียงนั่นเด้อละมาเลือดเตือดถึงถึงแล้วว่าเราเศร้าถึงละพระเวทแก้มเจ้าเน่าสู่อาสมพระนมก่อนอัญเชิญ จงฟังเอาเด้อ เจ้า เอาละเนาะตอนนี้หมอแคนเอ้ยให้คอยเป่า สิได้เชิญองค์พระเวทแก้มเจ้าเจ้าคืนเก่า สู่นครเจ้าคืนเขา สู่นครโอ้ ยนอ โอ้เองเอ้ยนา แล้วว่าสนไสโยสนดังพันยาบ่ลมมาสีสนไสต้นแขนเงา จอมแจ้งเจ้าจอมจักบุญสู้ศักใส่สอบกกเข้ากอบกับกันเป็นอัศจรรย์เสียงหนึ่งนั่นเครื่องของเสียงตึกต้องสากลโอ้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  เทพาใจสันสถานพันทั้งปวงทั้งเขาหลวงสุนเนโนลา ไว้วันบาทถวยสารทั้งจักรวาลและเจ็ดสันทั้งขอบกันบริดานทั้งจักรวาลและกวยขุดแข้งทุกทั่วแห่งออกไปมาวุฒิกลังภวาตุเทโวดังนั้นสิเป็นเขาตั้งแต่พระบาทเจ้าเจรจากหนีเมืองมานั้นอัฏฐาคำคืนใจพระเวทว่าพระหนีเมื่อบ่ได้สิเป็นเจ้า แทนพระหลวงโอ้ยสิเป็นเจ้าแทนพระหลวงโอ้ยนอ โอ้ย น้ำ บัดนี้ข้าจะเชิญเอาเจ้าสันดอนพญาเวทเชิญเพิ่นออกเขตกวงดงดาวเอาพลาเน เชิญพระกลับสู่บ้านตุ่มไผ่ในนครเวสสันดรบัดที่นางไอ้เต้าขึ้นเมื่อบ้านมันบ่สมบ่ควรพระสีมานอนข้างกลางสละอยู่กลางป่ามันบ่สมบ่ควรพระศิละแม่ป่าล่าแม่เลี้ยงให้เมืองบ้านเจ้ามนมองเออ ว่าเชิญเด้อ โอ้ยเชิญพระขึ้นเมื่อห้องวิไสยนปางปราสาทเชิญมหาราชเจ้าเดี๋ยวนี้ยาสุนาเน องค์พระเวทก้าวตานนี่ขานตองเสนากะว่าบอกกับเจ้าขึ้นเมื่อเจ้าทินเจ้าทานเจ้าเมืองบาน ทรัพย์สมบัติเจ้าท่านแล้วพระบิดาเพิ่นอิวโกรธว่าเป็นคนสัวรายดอกเมืองบานเจ้าลมจมพระเวทว่าเท่านั้นพวกเสนากนังกลมแล้วกะอ่อนย่อขอมีแต่ย่อมือเชิญในเต้าขึ้นคงได้เชิญพระไปเสวยสั่งของเมืองเจ้าคือเก่าเป็นเท่าแล้วเล่าสองที่สักกติอย่าปะพังนิที่ต่างม่านนักแล้วเจ้าตีเจ้าตีของ ให้แน่โยม โอ้ยตีของไอ้แน่อีแม่เอ้ย แม่เอ้ยแม่ขันเจ้าบ่มีของตี ให้เจ้านางยองย่อนางยองย่อกำกำปั้นแน่นแน่น แน่นแน่นเจ้าตีแป้น ให้แน่ยาย เจ้าตีแป้นให้แน่ยายโอ้ ยนอ โอ้เองเอ้ นา เอาไปยาวไปเลยอาจารย์เฮาบ้านเนี่ย เอายะ เอาเธอผู้นี้ละแม่เอาเธอละผู้นี้ละแม่จังว่าสำนั้นเดินเที่ยวหาแฟนสำนั้นละเดินเที่ยวหาแฟนไปละนอหมอแค้นหมอแค้นมาเที่ยวหาแฟนสอมาลำก่อนคือไอ้ซาตาตกต่ำมีละแต่ลำเด้อละแม่นรับจ้างรับจ้างแฟนสอละบ่มีไปหาลำเด้อละแม่นทุกที่ทุกที่บ่เห็นว่าใครสนเมืองสกล คนหลายหนองคายและอุดรผ่านมาทางพี่เมืองบางปีไปซ้ำไปซ้ำผู้นี้ลำเข่าซาสาวเขมรนั่นนานั่นนาเห็นแล้วเราสนโอยนั่นเด้อนั่นนาเที่ยวหาลำเด้อละแม่นหาสนหาสนสอดแสดสายไปสาวผู้ไทยเลยกาลสินกาลสินบ่ได้ยินเสียงเบาเลยพากันเดินเขาเดินเขาแล้วเห็นคำบานอยู่เที่ยวงานดูเด้อละแม่นทุกหานทุกหาละงานนี่แม่นไผ่สาวละผู้พรอยู่ใกล้อยู่ใกล้ละเยี่ยมทรงตาบานไห้สงสารชายลำชายลำแน่เด้อทางนี้สาวละผู้ดีทางหน้าทางหน้าก็หันมายิ้มทรงไอนั่นเด้อไอ้นั่นเด้อนั่นเด้อไอสิลงเด้อละแม่นต่อไทยต่อทาละเพลงร้องบ้าไปเอาแฟนละแฟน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 เอาแฟนละแฟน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 อยู่บนละแดนมาเป็นแฟน ผู้ฟังเรารักกันรักกันละสัมพันธ์เหมือนแฟนเอาแฟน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 เอาแฟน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 ทั่วแดนเป็นแฟนลำก่อนทั่วแดนเป็นแฟนสุภชัยเอามาเอามาเอามามานะคนดีจะมีชายใดคู่มันสายตาเราจ้องมองกันคนสวยทางนั้นมีแฟนหรือยังคนสวยทางนั้นมีแฟนหรือยังสุขใจที่นะแฟนแฟนสุขใจจริงนะแฟนแฟนที่ยังหนาแน่นแฟนลำกรของฝากจากผมสุภชัยของฝากจากผมสุภชัยเอาเสียงลำไปให้แฟนผู้ฟังเอาเสียงลำไปให้แฟนผู้ฟังเอาเด้อผู้นี้ละพ่อเอาเด้อละผู้นี้ละแม่จังว่าสำนันเบ้าสู่กันฟังว่าสำนันละเบ้าสู่กันฟังสิใหญ่ก่อนหลังผู้ฟังมันเยินที่เดินไป อยากเอาละนั่งบัดนี้บ่ลงไปใส่กันสีหน้านวลแขนส่วนไปก่อนพอนั้น ขอบคุณครับผมสวดๆนะครับผม